สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราจะมาพูดถึงคุณคุณที่เกิดในวันเสาร์นะคะว่าคุณมีจุดเด่นและพรสวรรค์ทางด้านใด คลิปนี้จัดทำขึ้นมาเพื่อวิเคราะห์ชะตาชีวิตจากการพยากรณ์ผ่านไพ่ทาโร่ยิปซี ซึ่งใช้เป็นสื่อในการถ่ายทอดพลังงานจิต การพยากรณ์เป็นไปโดยภาพรวม ไม่ได้เจาะจงดวงของผู้หนึ่งผู้ใดเป็นกรณีพิเศษ โปรดฟังอย่างมีสติ พิจารณาตามไปด้วย และก็ขอเป็นกำลังใจให้กันและกันนะคะ จากหน้าไพ่สิบใบ เราจะมาลองช่วยกันวิเคราะห์ดูนะคะว่า คุณคุณที่เกิดในวันเสาร์ คุณมีจุดเด่น และคุณมีพรสวรรค์ทางด้านใด จุดเด่นของคุณเลยนะคะ คุณจะเห็นว่าตัวคุณเองมีพลังงานที่ยิ่งใช้ก็ยิ่งออกมาจากตัวของคุณเอง แล้วก็อยู่ที่ว่าคุณจะนำมันมาใช้ยังไงด้วย แสดงว่าต้นทุนคุณเดิมทีมีเรื่องของการสั่งสมการปฏิบัติธรรมมาแล้วนะคะ จึงเป็นเหตุให้คุณต้นทุนของคุณมักได้รับพลังงานดีๆ หรือสิ่งดีๆจากการกระทำของคุณในอดีต เช่น การได้สั่งสมการภาวนา การเจริญสติ การเจริญภาวนา เป็นต้นทุนอุปถัมภ์ดวงชะตาชีวิตของคุณอยู่แล้วค่ะ แต่ว่าในปัจจุบันเรามาดูก่อนนะคะว่าคุณอาจจะเป็นคนที่มีความคิดและทัศนคติที่มักจะย้อนแย้งจากบุคคลคนอื่น คืออาจจะไม่ค่อยจะคล้อยตามใครง่ายๆ เป็นตัวของตัวเองค่อนข้างสูง ซึ่งบางครั้งมันก็ดูเหมือนว่าคุณเป็นคนที่สุดโต่ง หากว่าคุณตั้งใจทำอะไรแล้ว คุณจะต้องทำมันอย่างเต็มที่เต็มกำลัง แล้วก็เต็มความสามารถของคุณเอง หากว่ามันไม่ประสบความสำเร็จ คุณก็จะยอมถอยพฤติกรรมด้วยตัวของคุณเองเช่นกัน จะสังเกตได้จากตัวของคุณเองนะคะว่าคุณมักจะมีความรู้สึกที่มีความประหลาดเกิดขึ้นกับตัวคุณหลายครั้งหลายหน บางครั้งสติปัญญาดีๆก็โผล่ขึ้นมา แต่บางครั้งก็ไหลไปกับอารมณ์ต่างๆที่มาเกาะหน่วงเหนี่ยวจิตใจของคุณ แต่บางครั้งคุณก็รู้สึกว่าคุณมีแรงบันดาลใจอะไรใหม่ๆที่อยากจะทำนั่นทำนี่ ซึ่งทั้งหมดที่เห็นว่าความสามารถและพลังงานของคุณนั้นเป็นไปตามกำลังวาระอินทรีย์ของจิตแต่ละดวงค่ะ หากว่าคุณนำเอามาใช้ให้เป็นประโยชน์สำหรับตัวคุณนะคะ พลังงานตัวนี้จะมีฤทธิ์เดชแล้วก็สร้างคุณงามความดีในเรื่องของการทำมาหากิน การเงิน การทำงานของคุณได้ แล้วก็มีแรงดึงดูด แล้วก็มีศักยภาพด้วย จากนี้ไปคุณต้องมาเรียนรู้เรื่องการใช้พลังงานจิตของคุณนะคะ ให้เกิดประโยชน์สำหรับตัวคุณเอง เพราะว่าท่ามกลาง ภัยพิบัติหรือสถานการณ์ที่วิกฤตณตอนนี้ เครื่องอยู่รอดของตัวเราก็คือการฝึกสติที่ถูกต้อง จะเป็นเครื่องอยู่ที่ทำให้เรามีสติที่จะขับเคลื่อนชะตาชีวิตของเราต่อไปค่ะ เพราะฉะนั้นคุณต้องมาฝึกพรสวรรค์ของคุณให้ถูกหลักการนะคะ ไม่เช่นนั้นคุณก็จะไปใช้วิถีชีวิตที่มันเป็นความสุดโต่ง เอาไปใช้พลังงานทางด้านผิดๆ ซึ่งสุดท้ายมันก็กลับมาหาตัวคุณเอง ซึ่งทำให้คุณต้องทุกข์ทรมานกับการกระทำของตัวเรา อย่าเสียเวลาอีกเลยนะคะ พอแล้วค่ะ เดินตามหลักตามทางที่ถูกต้อง อย่าให้สิ่งอื่นภายนอกมาโน้มน้าวจิตใจของคุณ ทำให้คุณลดคุณธรรมที่คุณมีอยู่เป็นทุนเดิมอยู่แล้วลงไป แต่คุณควรจะพัฒนาคุณธรรมของเดิมที่คุณมีอยู่แล้วให้เจริญขึ้น แล้วก็ให้เข้าถึงหลักการของการปฏิบัติธรรมอย่างถูกต้องจะดีกว่า เพราะว่ามันจะเป็นการจัดสรรชะตาชีวิตและมีกระแสแรงดึงดูดดีๆเข้ามาในดวงชะตาของคุณนะคะ กระแสจิตที่ดีงาม กระแสจิตที่นุ่มนวลอ่อนโยน อันนี้เป็นกระแสของจิตที่มีคุณภาพ ควรแก่การงานอย่างยิ่ง เปลี่ยนทัศนคติของคุณเลยนะคะ จากนี้เป็นต้นไป เปิดใจนะคะ ศึกษาปฏิบัติธรรม ซึ่งเป็นธรรมแท้ ธรรมตรง ปฏิบัติจริง รู้จริง เป็นปัจจัตตัง ผู้ใดปฏิบัติผู้นั้นรู้เอง ซึ่งต่อยอดจากของเดิมที่คุณมีอยู่แล้วนะคะ ซึ่งจะเป็นพรสวรรค์ชั้นเลิศในชาติปัจจุบันนี้ค่ะ หัดรู้จักพลิกแพลงเปลี่ยนสถานการณ์ณปัจจุบันนี้ของคุณขึ้นมา เข้ามาต่อยอด เพื่อเป็นการที่ทำให้จิตใจของคุณได้แยบคาย ได้ละเอียดอ่อน ได้หลักตามตรงจริง ซึ่งจะส่งผลให้ชะตาชีวิตของคุณมีความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป การปฏิบัติธรรม ให้คุณศึกษาการปฏิบัติธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะคะ สายปฏิจจสมุปบาทค่ะ เมื่อสิ่งนี้มี สิ่งนี้ย่อมมี เมื่อสิ่งนี้ไม่มี สิ่งนี้ย่อมไม่มี เหตุทุกอย่างมีปัจจัยของการเกิด และก็มีปัจจัยของการดับ ซึ่งมันก็เป็นเช่นนี้เองหากว่าคุณเอาของเดิมที่คุณมีอยู่แล้วมาฝึกพัฒนาใหม่ ซึ่งจะเป็นการปรับเรียบเรียงกระแสจิตของคุณให้มีระดับของความเป็นระเบียบเรียบร้อย จะปรับสมดุลของพลังงานชีวิตของคุณใหม่ การศึกษาขั้นละเอียด คุณต้องจับอยู่กับลมหายใจให้มั่น ละทิ้งความคิด ละทิ้งอารมณ์ ให้ลมหายใจเป็นสติเครื่องอยู่ ลมหายใจของคุณ คุณต้องรู้ของคุณเอง การละทิ้งบ่อยๆ มันจะเป็นอุปนิสัยฝั่งใหม่ของคุณ ซึ่งฝั่งเดิมที่มันเป็นมิจฉาทิฏฐิจะถูกลดอิทธิพลลงไป แล้วก็ขึ้นฝั่งใหม่นะคะ เป็นฝั่งที่เป็นสัมมาทิฏฐิ ซึ่งจะเป็นฝั่งที่พาคุณไปสู่ความเจริญรุ่งเรืองนะคะ ทิ้งอารมณ์ให้ไว ทิ้งความคิดให้ไว การเห็นเกิดเห็นดับอยู่บ่อยๆ เห็นจนจิตมันมีสติมีปัญญา แยบคาย แล้วก็ปล่อยวาง ซึ่งจะเป็นไปโดยธรรมชาติ อันละเอียดอ่อน นี่คือทางสายปฏิจจสมุปบาท หากคุณศึกษาอย่างลึกซึ้ง คุณจะเข้าถึงแก่นแท้ โดยที่ตัวของคุณเองย่อมรู้อยู่แก่ใจของคุณเอง มันละทิ้งอุปนิสัยฝั่งเดิมนะคะ ที่เป็นฝั่งที่ไม่ดี แล้วขึ้นอุปนิสัยใหม่อย่างมีสติค่ะ เพราะว่าพรสวรรค์ของคุณช่างโดดเด่นในเรื่องของการปฏิบัติธรรม เพียงแต่ว่าคุณอาจจะหลงทางไปนิดเดียวเอง แต่มาถึงในชาติปัจจุบันนี้แล้ว โอกาสที่คุณจะปฏิบัติธรรมพลิกชะตาชีวิตของตัวเอง เข้ามาถูกหลักการ และเป็นไปในทางของการเข้าถึงหลักธรรมที่ถูกต้องด้วย ซึ่งอยู่ที่ตัวของคุณเองนะคะว่าจะจัดการกับการฝึกเจริญสตินี้ยังไง เพราะว่าคนวันเสาร์คุณต้องเปลี่ยนพฤติกรรมด้วยตัวของคุณเอง และก็ด้วยความเต็มใจศรัทธายิ่งต่อองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะคะ สายอื่นเอาวางไว้ก่อนนะคะ อย่าหลงอย่าไหลนะคะ ค่ะ คลิปนี้ขอเป็นพลังแรงใจให้กับคุณที่เกิดในวันเสาร์นะคะ แล้วคุณจะมีแรงดึงดูด แล้วก็มีพรสวรรค์อย่างมหาศาลที่จะนำมาใช้ในยุคปัจจุบันนี้ท่ามกลางวิกฤตต่างๆค่ะ ขอบคุณมากนะคะที่ติดตามรับฟัง สวัสดีค่ะ